สวัสดีครับ การพบเจอคือตัวกำหนดชีวิต ผม Imperial Master อิมซึงแท็กครับ ครับ ชีวิตประจำวันของผมคือการตื่นมาตอนเช้า แล้วดูข่าวพลางจิบกาแฟไปด้วยครับ เรื่องพวกนี้มันกลายเป็นชีวิตประจำวันของผมไปแล้ว ไม่มีวันไหนเลยบนโลกใบนี้นะครับ ที่จะไม่มีเหตุการณ์ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม การก่อการร้ายหรือแผ่นดินไหว จะต้องมีอย่างน้อย100 กว่าคน หรืออย่างมากก็พันกว่าคนที่กำลังเจอกับปัญหาเหล่านั้นอยู่ครับ บางทีมันอาจจะเป็นชีวิตประจำวันที่จะเกิดขึ้นซ้ำๆทั้งในเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ และมะรืน แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังนั่งสบายใจเฉิบกันอยู่ เพราะมันเป็นแค่เรื่องที่เราฟังจากข่าว แต่ถ้าข่าวพวกนั้นเป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องครอบครัวเรา คิดว่าตอนนี้เราจะยังนั่งสบายใจเฉิบกันได้เหรอครับ เราคงจะวิ่งเตลิดออกไปแล้ว แค่การที่ไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับเรา ก็ถือว่าเป็นความสุขมากๆแล้วนะครับ แต่เราแค่ลืมมันไปเท่านั้น และผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่งในวันนี้อีกครั้งนะครับ ที่ผ่านมาทุกท่านทำเต็มที่มากๆเลยครับ วันนี้มีคนมาร่วมงานเยอะก็จริง แต่จะมีสักกี่คนที่มาเพราะเห็นป้ายบริษัทอะโทมี่ เรื่องที่แน่นอนคือเราได้มาอยู่ด้วยกันตอนนี้ ก็เพราะเราได้พบกับคนที่ทำธุรกิจอะโทมี่ สุภาษิตเกาหลีกล่าวว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลนะครับ ดังนั้นที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญมาก ตัวผมเองที่มาเป็นผมอย่างทุกวันนี้ได้ ก็เพราะได้เจอกับท่านประธานผู้ก่อตั้งอะโทมี่ครับ คนที่คุณได้พบเจอจะกำหนดชีวิตของคุณครับ ถ้าเห็นด้วยกับที่ผมพูด ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่แนะนำอะโทมี่ให้เราและตัวเองด้วยครับ ปรบมือให้ดังๆไปเลยนะครับ ที่ผ่านมาเราลำบากกันมาก เพราะการระบาดของโควิด -19 สิ่งที่เราทำได้ดีคือการมารวมตัวกันหลายพันคน และใช้เวลาร่วมกันเหมือนตอนนี้ แต่มาวันหนึ่งเรากลับไม่สามารถมาเจอกันได้ ซึ่งวันนี้มันทำให้ผมรู้สึกใจเต้น และรู้สึกว่าทุกเซลล์ในตัวผมยังมีชีวิตอยู่จริงๆนะครับ เห็นด้วยไหมครับ ใช่ครับ เพราะงานที่เราทำเป็นชีวิตประจำวัน ก็คือการเชิญชวนแนะนำพบปะ และพูดคุยกับใครสักคน แล้วมาวันหนึ่งเรากลับไม่สามารถมาเจอกันได้เลย แต่ถึงอย่างนั้นเราจะมองอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ เพราะการมองดูเฉยๆยิ่งทำให้เรากังวล พูดตามตรงสมาชิกของผมหลายคนนั้นถึงกับสติแตกไปเลยนะครับทำให้เราได้รู้ว่าไม่มีความแน่นอนบนโลกใบนี้ ในตอนที่เรากำลังอัดอั้นกันอยู่แบบนี้ ก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าสมาชิก ในประเทศที่มีพื้นที่เยอะที่สุดในโลกอย่างรัสเซียและจีน เขาสื่อสารและใช้ชีวิตกันยังไง ซึ่งดูเหมือนว่าการที่เป็นประเทศใหญ่แบบนั้นทำให้พวกเขาพัฒนากันไปหมดแล้ว พวกเขากำลังสื่อสารกันได้เป็นอย่างดีตามแบบของพวกเขาครับ และประเทศรัสเซียที่เรารู้จักกันดี เป็นประเทศที่ผู้คนสามารถออกเดินทางไป 400-500 กิโล โดยไม่กำหนดจุดหมาย เหมือนไปหาเพื่อนข้างบ้านเลยล่ะครับ และพวกเราล่ะครับ ถ้าเราวิ่งออกไป 400-500 กิโลเมตร โดยไม่ดูหน้าดูหลังเหมือนไปหาเพื่อนข้างบ้านแบบรัสเซีย มีหวังได้ตกทะเลแน่ นี่คือความยึดติดของเราครับ พื้นที่ของประเทศเรามันเล็ก ดังนั้นแม้จะสามารถทักทายกันต่อหน้า หรือโทรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันได้ ก็ไม่ทำครับ เพราะมีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งนั่นคือความยึดติดของเรา เพราะแบบนั้นเราจึงลำบากกันมากในช่วงที่มีโรคระบาด แต่ว่าตอนนี้ เราเริ่มคิดกันแล้วว่าควรทำอะไรสักอย่าง เรามัวแต่รออยู่เฉยๆไม่ได้เนี่ยครับ เราพยายามทุกทางเพื่อจะสื่อสารกัน และสิ่งแรกที่เราได้ลองทำก็คือ Zoom Meeting ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าต้องมองไปทางไหน ไม่รู้เลยว่าคำพูดและความคิดของเราตอนนี้ถูกส่งต่อไปเป็นอย่างดีหรือเปล่า และมันต้องทำยังไงกันแน่ พูดตามตรงมันอึดอัดมากๆ และมีข้อกังขาเต็มไปหมดครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเรารู้แล้วครับว่าสามารถมอบและรับความประทับใจได้เต็มที่ แม้จะไม่ได้เจอกันต่อหน้าก็ตาม และในยุคที่ยากลำบากอย่างยุคโควิดนี้ ผมได้ขึ้นเป็น Imperial Master ในเดือนเมษายนปี 2022 ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ พอมองย้อนกลับไปแม้เราจะสูญเสียอะไรหลายอย่างเพราะโควิด แต่เราก็ได้อะไรกลับมามากเช่นกัน เราได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านออนไลน์และออฟไลน์ครับ มันมีค่ามากๆสำหรับธุรกิจ Global One Marketing แบบเรานะครับ เราได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านความสะดวกสบาย ที่เราสามารถสื่อสารกับทุกคนทั่วโลกได้ครับ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากครับ ในความเป็นจริง เราไม่สามารถรับมือและใช้ชีวิตกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ทั้งหมดหรอกครับ และเราก็ไม่มีความสามารถจะทำแบบนั้นครับ อนาคตที่ไม่แน่นอนอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆก็ได้ ปี 2023 นี้ หลายๆ คนจะลำบากมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เหตุการณ์ IMF ในอดีตที่เรารู้จัก ตอนนั้นเราอาจจะมองว่ามันลำบากแล้ว แต่จริงๆ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่พายุกำลังโหมกระหน่ำเรามากกว่าเดิมซะอีกครับ ข่าวที่เราได้ฟังนั้น มีข่าวที่ทำให้เราเจ็บปวดหัวใจอยู่เต็มไปหมดครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนบอกว่าเป็นยุค100 ปีครับ และบางคนกำลังบอกว่าจะอยู่ได้ถึง120 ปีเลยครับ อายุขัยที่คาดหวังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เวลาที่เราสามารถทำงานได้กลับสั้นลงทุกวันทุกวัน ถ้าที่รู้คือผู้ชายทำงานได้ถึงอายุ 50.7 ปี ส่วนผู้หญิงทำงานได้ถึงอายุ 47.8 ปี จากนี้ไปจะไม่มีการปลดเกษียณแล้วนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นโลกที่ถ้าไม่หางานทำใหม่จะอยู่ไม่ได้แล้วครับ มันคือปัญหาทางสังคมที่ยิ่งใหญ่มาก ในอดีตก่อนที่จะมีโควิด ที่โซลและที่ทะเลจะมีกิจกรรมเยอะมาก นั่นคือกิจกรรมที่ให้นำสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือไม่ใช้แล้ว ออกมาทิ้งไว้ที่ศูนย์ดูแลเพื่อนำไปบริจาค กิจกรรมที่ให้นำของพวกนั้นออกมาทำให้บางอพาร์ตเมนต์มีคนจูงมือสามีออกไปทิ้งกว่า 70% เลยล่ะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มาที่นี่ ถ้าไม่อยากถูกลากไปทิ้งที่ทะเล ต้องตั้งใจฟังเรื่องราวของอะโทมี่นะครับ ถ้าตั้งใจฟังก็ไม่มีทางถูกทิ้งที่ทะเลแน่นอน ปัจจุบันมีนักสังคมวิทยาและนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมาก กำลังโยนคำถามมาหาเราว่าช่วงหลังวัยชราของพวกคุณสบายดีหรือเปล่า แต่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นความร้ายแรงของปัญหาครับ ในยุค100 ปีแบบนี้การหาเงินได้เยอะไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย ที่สำคัญคือใครหาเงินได้นานกว่าต่างหาก ที่จริงหลังจากทำอะโทมี่ได้1 ปี ผมเคยเอาเงิน 50,000 บาทไปให้ที่บ้านเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ผมเอาเงินวางไว้ข้างทีวี ตรงที่มองเห็นได้ชัดๆ แล้วออกจากบ้านมา พอครอบครัวผมเห็นจะได้หยิบไปใช้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมให้เงินที่บ้านในฐานะหัวหน้าครอบครัวคนหนึ่ง จนถึงตอนนี้ผมยังไม่อาจลืมความภาคภูมิใจและปลื้มปิติที่ทำบางสิ่งได้สำเร็จผ่านทางอะโทมี่เลยนะครับ แม้ตอนนี้ผมจะกลายเป็นอิมพีเรียลและหาเงินได้มากกว่าตอนนั้นหลายร้อยเท่า แต่ความประทับใจในตอนนั้นมันมีคุณค่ากับผมมากๆเลย ผมเลยบอกกับทุกคนว่าแม้ว่าผมจะกำลังลำบาก แต่ผมสามารถหาเงิน 50,000 80,000 ซึ่งเป็นค่าครองชีพขั้นต่ำผ่านทางอะโทมี่ได้แน่นอน และต้องหาให้ได้ด้วย และต้องคอยสนับสนุนและคอยช่วย ให้คนที่มาด้วยกันหาเงินจำนวนนั้นให้ได้ เพราะผมได้รู้แล้วว่าเงินจำนวนนั้นมันมีค่ามากจริงๆ มีบางคนบอกว่าตัวเองอยู่ดีกินดีแล้ว แต่เมื่อเราแก่ตัวลงและไม่มีงานทำ เราจะเจอกับคำว่าหมดกำลังใจ อะโทมี่คืองานประจำที่ทำไปตลอดชีวิต เพราะแบบนี้หลายๆคนจึงบอกว่าอะโทมี่ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำครับ ในความเป็นจริงไวรัสโคโรนาที่ทำให้เราลำบากก็ยังมีวัคซีนป้องกันนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีวัคซีนป้องกันความจนของเราบ้างจะดีแค่ไหน แต่ว่ามันไม่มีวัคซีน ถ้าบอกว่ามีวัคซีนป้องกันความจนจริงๆ มันก็น่าจะเป็นธุรกิจอะโทมี่ที่เราทำอยู่หรือเปล่าครับ ครับ เอาเข้าจริงตอนนี้ลำดับความมั่งคั่งมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วครับ สมการแห่งความสำเร็จที่เรารู้จักกันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ที่จริงผู้คนที่เคยมั่งคั่งในอดีตก็เริ่มเปลี่ยนความคิดกันไปหมดแล้ว เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 พวกเขาเริ่มคิดอย่างหนักว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้สามารถดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวและเป็นหลักประกันให้วัยชราของตัวเองได้หรือเปล่า ตอนนี้กรอบความคิดของหลายๆคนเปลี่ยนไปแล้วครับ มุมมองที่มีต่ออะโทมี่ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว หลายๆคนเริ่มตื่นรู้แล้วครับว่าบางทีอะโทมี่อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับอนาคตของตัวเอง วิกฤตทางสังคมต่างๆเหล่านี้กำลังกลายเป็นโอกาสของสมาชิกอะโทมี่นะครับ บางคนบอกว่าอะโทมี่คือผลิตผลช่วงสุดท้ายครับ เมื่อกี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะโทมี่เป็นผลิตผลช่วงสุดท้ายคืออะไร ตอนที่ผมเป็น Star Master มีคนแบบนี้ด้วยนะครับ มีวันหนึ่งคนนั้นเข้ามาหาผมด้วยสีหน้าจริงจัง แล้วถามผมว่าถ้าคนเกาหลีทั้งประเทศสมัครอะโทมี่หมดแล้ว แล้วคนสุดท้ายจะเป็นยังไง ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเจอคำถามแบบนั้นครั้งแรกเลยนะครับ ผมเคยได้ยินแต่คนมาบ่นว่าทำยาก แต่คุณคนนั้นกลับใช้เวลาคิดข้ามวันข้ามคืน แล้วมาถามผมว่าถ้าทุกคนสมัครกันหมดแล้วคนสุดท้ายจะเป็นยังไง คนสุดท้ายจะเป็นยังไงได้ล่ะครับ ถ้าหันหลังไปไม่เจอใครแล้วก็คงเอาหัวโขกพื้นอย่างเดียวล่ะครับ แต่ผมก็ต้องให้คำตอบเขาใช่ไหมล่ะครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นตอบเขาไปแบบนี้ครับ คุณครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เพราะตอนนี้กำลังมีคนเกิดมาใหม่เรื่อยๆ เพื่อทำธุรกิจอะโทมี่ มันช่าง <laughs> ไม่สิครับ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าปรบมือนะครับ มันคือคำตอบที่เหลวไหลไร้แก่นสารสุดๆเลยนะครับเนี่ย จริงไหมครับ แต่พอมาคิดดูตอนนี้เรามีสาขา global อยู่ 25 สาขา และผมพูดอยู่บ่อยๆครับ ว่าเราจะแก่ตายก่อนที่ท่านประธานจะเปิดสาขาครบทั่วโลกด้วยซ้ำ ดังนั้นถึงแม้ตอนนั้นจะเป็นคำตอบที่เหลวไหล แต่มาคิดดูอีกที มันก็ไม่ใช่คำพูดที่ผิดซะทีเดียว ใช่ไหมล่ะครับ มีบางคนบอกว่าชื่นชอบอะโทมี่นะ แต่รู้สึกลำบากใจเพราะเป็นธุรกิจขายตรงครับ จนถึงทุกวันนี้ มีธุรกิจขายตรงที่ไหนในโลกที่ได้รับการรับรอง CCM จากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแห่งเกาหลีใต้ ว่าเป็นบริษัทที่บริหารจัดการโดยเน้นผู้บริโภค เป็นศูนย์กลางถึง 3 ปีซ้อนครับ คิดว่าการรับรอง CCM มันธรรมดาเหรอครับ คนที่ไม่รู้จัก CCM ให้หันไปถามสปอนเซอร์ข้างๆที่มาด้วยกันเลยนะครับ ว่ามันธรรมดาจริงหรือเปล่า นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล Most Innovative Distribution Award จากสมาคม Korea Distribution Law Association ด้วยนะครับ สิ่งนี้นะครับ คือความภาคภูมิใจของทุกคนและเป็นตัวตนของบริษัทอะโทมี่ที่ผมจะบอกก็คืออะโทมี่ไม่ใช่บริษัทที่ไร้น้ำยาทำไมมองว่าบริษัทเราไร้น้ำยากันล่ะ ผมไม่ได้หมายถึงทุกคนนะครับพอดีอยู่ๆก็นึกถึงคนที่เคยมีปัญหากันนะครับเลยขึ้นนิดหน่อย ประธานสมาคมขายตรงเกาหลีก็ไม่ต่างจากประธานาธิบดีของอุตสาหกรรมการกระจายสินค้า ประธานสมาคมขายตรงคนที่ 10 คือประธานของบริษัทอมอร์แปซิฟิกส่วนประธานสมาคมขายตรงคนที่ 11 คือท่านประธานปาร์คฮันกิวแห่งบริษัทอะโทมี่ซึ่งตอนนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่ นี่คือประวัติศาสตร์และคือครั้งแรกของธุรกิจขายตรง และเราคือส่วนหนึ่งของบริษัทที่เป็นธุรกิจเพื่อสังคมโดยแท้จริงครับไม่ภูมิใจกันเหรอครับ จากนี้ไปเบิกตาให้กว้างขึ้นนะครับธุรกิจอะโทมี่ต้องได้รับการประเมินจากทุกคนอีกครั้งครับ ที่ผ่านมามันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย จากนี้ไปบริษัทเราจะเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะในข่าวในนิตยสารหรือในหนังสือพิมพ์ครับ เราจะมัวรอแล้วค่อยเริ่มตอนนั้นกันเหรอครับ เราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ รู้จักคำว่าคนไม่รู้หนังสือใช่ไหมครับตอนนี้ไม่มีคนที่ไม่รู้หนังสือหรอกครับเพราะคนไม่รู้หนังสือก็คือคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ แต่ว่าทุกวันนี้คนที่อ่านใจคนอื่นไม่ออกเราจะเรียกว่าคนไม่รู้หนังสือนะครับ ผมคิดว่าคนที่ไม่พัฒนา ไม่รู้จักทิศทางของยุคสมัยไม่มีความสามารถในการแยกแยะคือคนที่ไม่รู้หนังสือครับผมอยากให้ทุกคนช่วยประเมินอะโทมี่อีกครั้งด้วยสายตาที่เบิกกว้างนะครับ ตอนที่อะโทมี่เริ่มต้นบริษัท A บริษัท N บริษัท H ที่อยู่ในวงการธุรกิจเดียวกัน ถือเป็นต้นแบบ ที่เคารพครับ เราเทียบเขาไม่ติดเลย แต่ว่าในปี 2009 ที่เราเริ่มต้นเป็นบริษัท Network Marketing พวกเขาก็เริ่มสนใจเราขึ้นมา และเมื่อเวลาผ่านไป 10 ปีจนในปี 2019 ท่านประธานก็ได้รับเชิญไปบรรยายที่งาน WFDSA CEO Council Mexico ท่านประธานไปเม็กซิโกแล้วก็พูดแค่คำเดิมซ้ำๆตลอด 2 ชั่วโมงเลยล่ะครับ คิดว่าท่านพูดว่าอะไรครับ อะโทมี่คืออะไรล่ะครับอะโทมี่คือธุรกิจการกระจายสินค้าไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับแค่ขายของดีราคาถูกคนก็จะหลั่งไหลเข้ามา ท่านพูดแบบนี้ครับ ท่านพูดแต่ประโยคนี้ตลอด2 ชั่วโมงเลยครับไหนๆก็พูดถึงแล้วเราลองบ้างไหมครับลองดูนะครับเอาละพูดตามผมได้เลยนะครับเริ่มได้ ธุรกิจการกระจายสินค้าไม่ได้พิเศษอะไรหรอกแค่ขายของดีราคาถูกคนก็จะหลั่งไหลเข้ามา ครับ เป็นไงครับรู้สึกโล่งขึ้นไหมครับ ครับ พอผมได้ขึ้นตำแหน่ง Imperial Master ก็มีงานให้ทำมากขึ้นไปอีก มีหลายๆที่เข้ามาขอสัมภาษณ์เต็มไปหมด แล้วก็มีคนที่อยู่ๆก็ยื่นไมค์มาหาผม แล้วให้ผมนิยามว่าอะโทมี่คืออะไรด้วยคำคำเดียว ทุกคนครับ ผมขอแชร์เคล็ดลับไว้ล่วงหน้าเลย เราต้องคิดคำคำหนึ่งไว้ก่อนด้วยล่ะครับ มี leader ของเราหลายคนครับ ที่ถ้าให้พูดเรื่องอะโทมี่ข้ามวันข้ามคืนก็ยังพูดไม่หมด แต่ถ้าจะให้นิยามด้วยคำคำเดียวบอกตามตรงว่าจนปัญญาครับ ผมเองก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ผมเลยตอบไปครับว่าอะโทมี่ Good Morning ทำไมล่ะครับ ลองจินตนาการถึงยามเช้าดูสิครับ คุณจินตนาการยามเช้าที่ไม่มีอะโทมี่ออกเหรอครับ ผมถามว่าจินตนาการยามเช้าที่ลืมตาตื่นมาแล้วไม่มีอะโทมี่ได้เหรอครับ สำหรับพวกเราแล้ว ยามเช้าที่มีอะโทมี่นั้นมีคุณค่าและมีความสุขมากๆเลยล่ะครับ ดังนั้นธุรกิจอะโทมี่ของเราไม่ใช่การหาเงินให้ได้เยอะๆ เงินน่ะมันหาที่ไหนก็ได้ แต่ว่าการทำธุรกิจโดยแสวงหาสุขภาพที่ดีและความงามแบบอะโทมี่นั้นยังมีหลายอย่างที่เราทำหลุดมือไปนะครับ เรายังไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนครับ เรื่องนี้มันก็นานมาแล้วนะครับ คนรู้จักของผมเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แต่อยู่ๆผมก็ได้ยินข่าวว่าเขา admit เข้าโรงพยาบาล เพราะเป็นโรคตับอักเสบเฉียบพลันครับ แล้วภายในเดือนเดียว คนอายุ 40 ต้นๆ ก็ต้องลาจากโลกนี้ไป ทิ้งภรรยาและลูก2 คนไว้ข้างหลังครับ พอผมได้ยินเรื่องนั้น เฮ้ย ผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนคนนี้ทำอะโทมี่อย่างน้อยก็คงได้กินเฮโมฮิมมากกว่าคนอื่นไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ พอเห็นเขาจากไปอย่างไร้เรี่ยวแรงแบบนี้ เฮ้ย ก็ทำให้ผมคิดได้เลยว่า สิ่งแรกที่ผมควรจะมอบให้คนที่ผมรักก็คือ สุขภาพที่ดีของผม ลองคิดดูสิครับว่าอะโทมี่ที่คอยดูแลสุขภาพของเรา สุขภาพของครอบครัวเรา มอบความงามและสุขภาพที่ดีให้กับคนรอบข้างเรา และดูแลช่วงหลังวัยชราของเราได้นั้น มีคุณค่ามากแค่ไหน ใช่ไหมครับ ถูกไหม มันไม่ใช่ธุรกิจที่เราทำเพราะมีคนชวนทำเนี่ยครับ การที่ธุรกิจอะโทมี่กำลังไปได้ดีอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เพราะเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่ง แต่อะโทมี่เป็นธุรกิจที่มีคุณธรรมมากๆต่างหาก เป็นบริษัทที่บริสุทธิ์มากๆ นี่คือ Blue Ocean ที่แท้จริง อะโทมี่คือธุรกิจ100 ปีครับ อนาคตของอะโทมี่คือไฟเขียวนะครับ คู่แข่งของเราไม่ใช่วงการธุรกิจเดียวกันอย่าง Network Marketing ครับ ท่านประธานท่านพูดตลอดครับว่า คู่แข่งของเราคือ internet shopping mall และร้านค้าลดราคาขนาดใหญ่ เมื่อเร็วๆนี้ท่านประธานได้พูดแบบนี้ในการประชุมมื้อเช้าของ Leader นะครับ ท่านพูดถึง อะโทมี่ 1.0 2.0 3.0 และ 4.0 ครับ อะโทมี่ 1.0 คือการที่เราได้เป็นบริษัท Network Marketing อันดับหนึ่งในเกาหลี ซึ่งเราทำมันสำเร็จแล้วครับ ส่วน 2.0 ก็คือการเป็นอันดับหนึ่งในวงการธุรกิจเดียวกันทั่วโลก ตอนนี้เราทำยอดขายได้ 66,000 ล้านบาทแล้ว ซึ่งถ้าเราทุกคนที่นี่ทำงานร่วมกัน เราจะสามารถทำมันได้ภายในเวลาอันสั้นเลยล่ะครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วครับ ที่เราจะได้เห็นภาพอันน่าประทับใจนั้น ปัญหาก็คือ 3.0 อะโทมี่ 3.0 คือมงซัง 3 ล้านล้านบาท ตลาด 3 ล้านล้านบาทครับ จาก 3 ล้านล้านบาท ค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายให้พวกเราก็ประมาณ 9 แสนล้านบาทแล้วครับ ซึ่งต่อให้เราทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ สมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัด และสมาชิกทั่วโลกหาเงินได้คนละ1,500,000 บาทต่อเดือน ก็ยังไม่ถึง 9 แสนล้านบาทเลยนะครับ มันคือเงินจำนวนมหาศาล สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้คือ อะโทมี่ 4.0 ครับ ท่านประธานบอกว่า อะโทมี่ 4.0 จะทำให้ธุรกิจกระจายสินค้าทั่วโลกรวมกันเป็นหนึ่ง และถ้าทำให้ทั่วโลกรวมกันเป็นหนึ่ง และต้องทำยอดขายได้มากกว่า 30 ล้านล้านบาท คิดว่าจะเป็นไปได้ไหมครับ ท่านประธานได้พูดแบบนี้ครับ อะโทมี่ 4.0 นี้ไม่ใช่เวลาของเรา เราอาจจะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้ว เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศและภาพความประทับใจในตอนที่อะโทมี่ 4.0 เป็นความจริง แต่อยากให้ใครสักคนในนี้ได้เห็นภาพอันน่าประทับใจในตอนนั้น และส่งต่อมาให้เราที่อยู่บนสวรรค์ด้วย ทุกคนจะส่งต่อไปให้ท่านไหมครับ ครับ จะส่งต่อไปให้ท่านใช่ไหมครับ ตอนนี้อะโทมี่กำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับธุรกิจ Network Marketing จนถึงตอนนี้ไม่มี shopping mall ใดในยุค100 ปีนี้ ที่เราใช้จ่ายแล้วจะได้เงินกลับมา จะมีที่ไหนครับที่เราบอกต่อความประทับใจในสินค้าแล้วจะได้รับหลักประกันในวัยชรากลับมา เหตุผลที่ผมบอกว่า 4.0 มันเป็นไปได้ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะถ้าหากผู้บริโภคมากมายทั่วโลก ได้รู้เข้าว่าในยุค100 ปีแบบนี้ มีธุรกิจที่แค่ส่งต่อความประทับใจ ก็ได้รับหลักประกันในวัยชราของเราแล้ว ผู้บริโภคมากมายเหล่านั้น จะพากันหลั่งไหลมาที่อะโทมี่เหมือนกับน้ำทะเลที่กำลังขึ้นเหมือนน้ำที่ซึมเข้าไปในฟองน้ำเลยครับ และเราก็คือสปอนเซอร์ของพวกเขา คือคนที่มีคุณสมบัติในการเป็นสปอนเซอร์ของพวกเขาครับ Network Marketing มีแค่อะโทมี่ซะที่ไหนล่ะครับ มีอีกเยอะเลยครับ ไม่ได้มีแค่เรา เหตุผลที่ผมกล้าพูดอย่างมั่นใจแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีแผนการตลาดของที่ไหนที่ผู้บริโภคได้กำไรเหมือนบริษัทเรา ไม่ใช่แผนการตลาดที่นักธุรกิจจะได้กำไร แต่แผนการตลาดที่สุดท้ายแล้วผู้บริโภคจะได้กำไรนั้น มีแค่ที่อะโทมี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ที่ผมพูดมันก็คือคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยานั่นแหละครับ ในช่วงแรกที่ท่านประธานกำลังตั้งราคา ท่านบอกว่าให้คำนึงถึงคู่แข่งที่มีศักยภาพ ปกติท่านเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้ว ผมก็เลยเอออตามไป แต่ผมก็ถามท่านครับว่ามีเหตุผลที่ตั้งราคาแบบนี้หรือเปล่า เพราะขึ้นราคาอีกสัก 6,000-9,000 บาทก็น่าจะขายได้ดีอยู่ ตอนนั้นท่านประธาน บอกว่าถ้าเราบริหารโดยไม่คำนึงถึงคู่แข่งที่มีศักยภาพ ก็มีแต่จะล้มละลายครับ พอผมได้คอยมองดูอยู่ข้างๆ ผมก็ได้รู้ครับว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดและปรัชญาของผู้บริหารถูกเชื่อมต่อโดยตรงกับชีวิตของเหล่าสมาชิกหลายสิบหลายร้อยหลายพันคนครับ ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจกับอะโทมี่ใช่ไหมครับ จากนี้ไปอะโทมี่จะแผ่ขยายไปทั่วโลก และผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามา อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าตัวเองมีคุณสมบัติในการเป็นสปอนเซอร์แล้วหรือยังนะครับ ทุกคนต้องลองคิดว่าตัวเองจะเป็นผู้นำพวกเขาได้ไหม พวกเรามีสินค้าคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยา เรามีเฮโมฮิมครับ เฮโมฮิมเป็นสินค้าขายดีติดอันดับหนึ่งในวงการธุรกิจเดียวกันมา 8 ปีซ้อน แอบสูลูตของเราก็ได้รับรางวัลพระเจ้าเซจง และยังได้รับเลือกจากกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมและพลังงาน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ระดับ First Class รุ่นใหม่ด้วยครับ นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ แอบสูลูตของเราได้รับเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นไปได้ ว่าจะขึ้นเป็นอันดับ 5 ของผลิตภัณฑ์ทั่วโลกภายใน 7 ปีครับ เรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วยังจะไม่ประสบความสำเร็จอีกเหรอครับ ตอนนี้เราทุกคนกำลังก้าวเข้าสู่กลุ่มธุรกิจระดับแนวหน้าไปพร้อมๆกันกับท่านประธาน ก้าวเข้าไปในตลาดที่ไม่มีใครเคยไปด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาของเราครับ คนที่ไม่มี passion คือคนที่ไม่มีคนที่รักครับ เหตุผลที่เราต้องมีชีวิตที่ดี ไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง แต่เราต้องมีชีวิตที่ดีเพื่อใครบางคนที่เฝ้ารอความสำเร็จของเราอยู่ ท่านประธานได้กำชับและบอกกับพวกเราอย่างสุดเสียงตั้งแต่ในงาน Success Academy ครั้งแรกแล้วว่า เหตุผลที่เราต้องมีชีวิตที่ดี ก็เพราะว่าเรามีคนที่รักครับ สมาชิกที่ทำธุรกิจในช่วงแรกๆ หลายคนต่างน้ำตาตกในและต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับ เพื่อใครบางคนที่ตอนนี้ก็ยังเฝ้ารอให้เราประสบความสำเร็จ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องอกผายไหล่ผึ่ง และฮึดสู้อีกครั้ง เรามาเริ่มกันใหม่ในธุรกิจอะโทมี่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรากันนะครับ อย่างที่ท่านประธานเคยบอกให้เราก้าวกระโดดไปพร้อมกันทั่วโลก ถ้าบอกว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่หัวใจของเราเหมือนได้พักผ่อนในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องบิดขี้เกียจแล้วเริ่มใหม่แล้วครับฉันสมัครอะโทมี่มาได้หลายปีแล้วฉันทำธุรกิจอะโทมี่มาตั้งหลายปีแล้ว เรื่องพวกนั้นจะไปสำคัญอะไรล่ะครับ ไม่สำคัญหรอกครับว่าเราหรือทีมเราทำธุรกิจกันมายังไงจนถึงตอนนี้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่เลยครับ มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ วันนี้ ขอให้ทุกคนลองหยิบปากกาขึ้นมาเขียน life scenario ของตัวเองด้วยความรู้สึกใหม่ อีกครั้งนะครับ วันนี้คือวันที่เราตัดสินใจ และวันที่เราตัดสินใจอย่างเด็ดขาดถือเป็นวันแรกมาเริ่มต้นใหม่กับอะโทมี่นะครับ ถ้าเราฝันให้ชัดเจนมันจะเป็นจริงอย่างแน่นอนครับ ท่านประธานเองก็รู้สึกสงสารพวกเราเสมอ ว่าทำไมพวกเราถึงไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะเราไม่คิดว่าเราจะสำเร็จ ท่านรู้สึกอึดอัดใจถึงได้พูดแบบนั้นอยู่ตลอดนะครับ ถ้าระหว่างทางเราเริ่มรู้สึกไม่ไหวให้ทุกคนกลับไปอ่าน life scenario ของตัวเองที่เขียนไว้อีกครั้งนะครับ ในยามที่เราเหนื่อยล้า แรงกระตุ้นที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้มันอยู่ที่ life scenario ที่เราเขียนไว้นี่แหละครับ เรามาลองจินตนาการกันดูนะครับ เราอย่ามัวแต่นั่งรออยู่ในสภาพปอนๆให้พายุฝนที่โหมกระหน่ำหยุดลง แต่จงฝ่าพายุฝนนั้นออกไปอย่างมั่นใจในฐานะชาวอะโทเมียนให้สมกับเป็นชาวอะโทเมียน เราจะต้องสู้สุดใจ และ ก้าวกระโดด ไปพร้อมกันทั่วโลก ทั่วโลกนั้นกำลังรอให้เรายื่นมือไปหาอยู่นะครับ เรามาร่วมแสดงให้พวกเขาเห็นไฟอันแรงกล้าของพวกเรากันเถอะครับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับขอบคุณครับ